อุ๊ยฝั่งนู้นก็คนเยอะนะ ทำไมเราไม่ไปทาง
อ๋อสภาพ
นั่นคือราคาเมื่อวานนั่นคือ
สภาพเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่นั่นคือสิ่งที่ผมบอกนะว่าว่า ตรงนั้นแหละที
ฝั่งนู้นอะอะไรนะ
่ เออ
ไม่ใช่ดิ
เข้าทาง สเปนเซอร์ เอ้ยนั่นได้ตัวแล้วเห็นป่ะ
อืม
คนนั้นได้คนละคนนั้นได้ตัวละเราจะไปอยู่ไหนเนี่ย นี่ได้ตัวละ
โอ้ whitebait เต็มเลย
เออจริงๆเขาไล่แล้วนั่นน่ะ
ไหน whitebait เป็นยังไง
ใน whitebait นี่คือกระชัง whitebait นั่นไง
นี่ไงที่เป็นตะแกรงตะแกรง อุ้ยนั่นไงนั่นไงมันกระโดดตุ้มตุ้มนั่นน่ะ
ขอสักขอสักตัวได้ไหมเนี่ยขอตรงนี้ได้ไหม
นี่ก็กระชัง whitebait เขาข้างหน้าเราเลยเธอ
เราตกหลังกระชังเขา โอเค
และอีก
whitebait เขาไว้ทำอะไร
อีกกระชังนึงอะ
ก็ไม่เป็นไรนะ อะไรนะพี่
whitebait เขาไปทำอะไร
whitebait เขาก็กินครับ รถติด เก้าอี้เก้าอี้เอง
ถอย
โอ้ยเขาต้องไปตกนู่นอ่ะ
เราก็ไปทางนู้นนะ
อืม
มันก็มี whitebait อ่ะเธอลงได้เหรอเธอไม่มีไอ้นี่เธอไม่มีชุดอย่างฉันอ่ะ ก็ตกจากข้างบนนี่แหละ
เราต้องถามเขาก่อนไหมว่าเราตกได้ไหม
สวัสดีครับยามเช้า
นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่อากาศสดชื่นมาก
นี่ที่ไหนครับเรามาทำอะไร
เรามา ตกปลา ทำไมไม่รู้ ตื่นมาแต่
อ๋อบรรยากาศตอนเช้าครับนี่ครับ
ของเด็กน้อยหมดเลย
อุปกรณ์ตกปลา
ปกติเราไม่เคยตื่นเช้ากัน
บรรยากาศดีครับตอนเช้า แดดกำลังออกครับ
ปกติเราจะ
ฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงปากอ่าวครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอใหม่ครับ อ่านี่แพทได้ปลาครับกำมังนะครับ อ่าดึงมา อ่าแพทได้ปลาแล้ว ไหนเอ่ย
ระวังเข้ากระชังนะเพราะว่าเอ็นมันจะ เดี๋ยวเหล็กจะหักซะก่อน
ตัวใหญ่อะทำไมมันดิ้นยัง
เปล่าลอกอ่อนหมายถึงว่าเปิดอ่อนๆ
อ๋อ
แต่มันไม่กระโดดเนี่ยกลัวเป็นแซลมอนไง One, two, three, come on! เฮ้ยได้แต่ถูกต้องแล้ว พี่อย่า พี่ยืนข้างๆอย่ายืนด้านหลังเพราะว่าเวลา
อ๋อ เอาลากขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็นเดินเข้ามาเดินเข้ามาอ่านอีกรอบนึง
อันนี้เราเดินเข้าไปแล้วก็หมุนเออเดินเข้าไปแล้วก็หมุน เดินเข้าไปแล้วก็หมุน อ่าเดิน เอาถอยมา
มันอาจจะเบรกหวานเธอ
ลากเข้ามา โอเคถอยไปอ่าโอเค คิด อืม โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
ทำไมให้เราตกนานจัง
เอาก็ตัวใหญ่ไงถือดิ
ไม่ขึ้นมาสักที
พอ
เอาแม่ถือ
เธอไม่ต้องหมุนแล้ว เออเพราะว่ามันติดนิ้วเธอแล้วมันก็พันไปหมด
นี่ครับ อืมหนึ่งตัวตัวแรกสำหรับนางแพทครับ
ครับผม ก็
อ่า
ถ่ายรูปตามตามตามอัธยา
สู้สู้ สู้ ถอยหลัง
ถ้ามาใกล้ๆแล้วถอยหลังนะเดี๋ยวมันจะ โค้งเกิน
เอามาแล้วนี่
อย่าหันให้อย่าอย่าหันมันจะเป็นสาราเยอะ เพราะมันหักอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวมันจะหลุดตามไป
มันจะ
ถอยหลังถอยหลังไปเลย จึง
ลายเต็มหน้า
โอ้ไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ